สวัสดีครับผมจานเบสครับและนี่คือ BestBlox เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มันเป็นวันที่น่าเบื่ออย่างงี้วะ ไม่มีอะไรทำเลยทุกคนเนี่ยขณะอัดคลิปนี้ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มันไม่มีอะไรทำจริงๆอะคิดดูนะวันที่ผ่านมาเนี่ยเกมเล่นจบไปประมาณ 2-3 เกมแล้วซีรีส์ก็ดูจบซีซั่นไปแล้วการ์ตูนก็อ่านจบไปเรื่องนึงแล้วมีการ์ตูนเรื่องยาวอีกเรื่องนึงก็ยังตามอยู่เนี่ยแล้วมันยังไม่จบแล้วมันเยอะมากอะมีต้อง900กว่าตอนเลยตอนนี้อ่านอยู่แค่400กว่าตอนเองใครมันจะตามทันวะมันก็มีจุดเบื่อของมันใช่ไหมไปข้างนอกก็ไม่มีหนังน่าดูเลยช่วงนี้เกมใหม่ๆก็ต้องรออีกประมาณโอ้โห 2-3 สัปดาห์น่าเบื่อไม่มีอะไรทำอัดคลิปข้างนอกแล้วก็คุณภาพไม่ถึงคอนเทนต์ไม่ถึง คลิปนี้คือ ไม่มีไอเดียในการทำคลิป งงไหม คลิปนี้นะครับก็คือเป็นคลิปที่ไม่มีไอเดียอะไรเลยไม่มีคลิปอะไรเลยไม่มีหัวข้อที่ตายตัวด้วยแล้วกูมาพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยในความที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างในความที่ไม่มีอ่ะงงไหมในตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาผมพยายามคิดคอนเทนต์ที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าเอ้ยเราอยากจะพูดคุยเรื่องนี้นะเราอยากจะนำเสนอเรื่องนี้เราอยากจะทำเรื่องนี้นะ แต่มันก็ ทำแล้วมันก็ไม่ถึงอ่ะ มันด้วยคุณภาพไม่ถึงหรือ ความต้องการตัวเองมันไม่ถึงหรืออะไรๆใดๆก็ตามอ่ะมันก็เลยทำให้แบบไม่ได้ลงคอนเทนต์ใน YouTube หรือ Facebook ก็ตามคือคอนเทนต์หลักของผมตอนนี้นะครับคือ1จะมีวิดีโอนะครับลงทุกอาทิตย์เลยแล้วอย่างที่2ก็คือว่าเป็นพอดแคสต์นะครับก็ลงสลับไปก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ลง2คลิปคือความเซ็งอย่างหนึ่งคือว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนมีน้องหรือแฟนคลับมาทักผมว่าพี่เบสครับอาจารย์เบสครับน้องเบสครับทำไมพี่ไม่อัพคลิปลง YouTube เลย ก็คือฉันก็อัพอยู่ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ2คลิปด้วยมีพอดแคสต์แล้วก็คอนเทนต์ปกติแล้วทำไมเจ้า ไม่เห็นนะมึงกดแจ้งเตือนหรือเปล่ากด noti หรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขากดนะแต่ทำไมมันไม่แจ้งเตือนวะ แม่งมีประเด็นแล้ววะคือมันเป็นปัญหามากเว้ยในความแบบไม่มีอะไรทำอ่ะพอไม่มีอะไรทำก็ไม่นั่งคิดเรื่องปัญหาของอัลกอริทึม YouTube ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับบนโลกนี้ทั้งที่ยอด Subscribe ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคือเราก็ทำของเรามาหลายปีแล้วมันก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าเนี่ยคิดดูนะ Subscribe อ่ะเกือบหลักแสนแต่วิวเนี่ยหลักพัน YouTube เธอวางแผนอะไรกับ YouTube เธอวางแผนอะไรกับ YouTube พูดอะไรของกูวะ Google วางแผนอะไรกับ YouTube วะยอด reach ยอด engagement คนที่จะเห็นเนี่ยมันน้อยมากๆก็เลยมีจุดหนึ่งที่แบบรู้สึกท้อมากๆท้อสุดๆฉันจะทำวงการนี้ต่อไปหรือไม่ ผมไม่รู้จะทำยังไงครับมันก็เลยปล่อยไปเพราะว่าการโวยในโลกออนไลน์หรือโวยใน status Twitter หรือ Facebook มันไม่ได้ช่วยอะไรก็กลับสู่ความว่างเปล่าอีกรอบในการที่ไม่มีอะไรทำแล้วก็เบื่อไปวันๆเบื่อไปวันๆเบื่อไปวันๆเล่นเกมหาอะไรกินออกไปข้างนอกดูหนังซื้อของทำงานนั่งสมาธิอยู่อย่างเงี้ยทำไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เกิดไอเดียนึงขึ้นมาจะทำคลิปจะทำพอดแคสต์ทำเสร็จปุ๊บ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 คุณภาพไม่ถึงอีกแล้วครั้งนี้เข้าผิดพลาดเยอะด้วยอ๋อลงไม่ได้ตัดไม่ทันคนตัดก็มีอยู่คนเดียวทีมงานก็มีแต่ก็ไม่ค่อยว่างเป็นตากล้องก็มีงานอื่นด้วยอะไรด้วยเอ๊ะจะลงพอดแคสต์ก่อนนี้จะลงคลิปก่อนดีบางทีช่องนั้นทำคลิปแบบนี้แล้วเราก็คงไม่ทำซ้ำกับเขาแล้วก็เราจะทำอะไรดีช่วงนี้กระแสเรื่องนี้เรื่องนั้นมาเอ๊ะแต่เราไม่อินกระแสเรื่องนี้นี่หว่าเราจะทำอะไร กลับสู่ความว่างเปล่าอีกรอบหนึ่ง นี่ผมถอนหายใจมากี่รอบแล้วเนี่ยแต่อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะครับความว่างเปล่าเนี่ยก็เป็นประโยชน์ของมันเหมือนกันพอเราพบกับความว่างเปล่าหรือความไม่มีอะไรเลยของตัวเนี้ย มันทำให้ผมกลับไปคิดได้ว่าเอ้ย ความว่างเปล่าเนี่ยคือการถอยกลับไปอีก step หนึ่งว่าเอ้ยเราเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแน่ตอนนี้ ทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่วะเราเป้าหมายเราคืออะไรความสุขของเราคืออะไรกันแน่คือตอนเนี้ยผมกลับเข้ามากับอยู่กับตัวเองนะครับในความที่ว่างเปล่าเนี่ยความที่มันน่าเบื่อไม่มีอะไรทำเนี่ยคิดกลับมาคิดว่าเอ้ยเราทำไงต่อไปวะเราจะลุยวงการนี้ต่อไหมหรือจะยอมแพ้ไปทำอย่างอื่นแทนเป็นคนธรรมดาทั่วไปแต่ผมก็ยังรักในการทำสิ่งนี้อยู่เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมคือการทำให้ทุกคนที่ดูคลิปผมหรือฟังพอดแคสต์ผมนั้นมีความสุขได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ได้อะไรบางอย่างจากผมแล้วก็เอาไปใช้แล้วมันมีประโยชน์กับชีวิตของคุณอ่ะแน่นอนผมโฟกัสวัยรุ่นหรือเด็กเพราะอยากให้เด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความกล้าคิดกล้าทำแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้แบบโลกนี้มากๆเยอะมากๆไม่ว่าจะทางไหนก็ตามผมก็จะทำสุดความสามารถผมรู้สึกว่ายังมีความสุขการทำแบบนี้อยู่แม้มันจะไม่มีสปอนเซอร์หรือไม่มีอะไรเลยก็ตามแต่ถ้าในอนาคตมีก็ดีเหมือนกัน นะนั่นแหละก็ยังทำนี้ต่อไปยัง entertain ต่อไปไม่รู้มัน entertain หรือเปล่านะแม้ว่ายอดวิวหรือยอดแชร์อะไรมันจะ เป็นตัวเลขที่มัน น้อยมากๆน้อยสุดๆเลยแต่ก็ไม่แคร์ครับถ้าสมมติว่าคลิปนี้ดู1,000แล้วมันมีประโยชน์สักคนหนึ่งมันเปลี่ยนชีวิตได้คนหนึ่งจริงๆเนี่ยผมก็โอเคแล้วไปงานข้างนอกไปอะไรก็ทักทายกันได้ผมไม่ได้กัดไม่อะไรเพียงแค่ผมอาจจะใส่แมสนะขึ้นนะครับด้วยภูมิแพ้อากาศกรุงเทพนะครับอยู่นานๆเริ่มร่างกายเริ่มไม่ดีแล้วอายุก็7แล้วนะมันไม่ได้แบบปี๊ดป๊าดเหมือนตอน20ทั่วไปนะ <coughs> พูดถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็ในความที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเรานั่งคิดเรื่องสุขภาพเหมือนกันว่าเอ้ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเรากินแบบตามใจปากมากๆแล้วแน่นอนว่าความสุขคือการกินแต่ว่าถ้ากินด้วยความสุขแล้วมันทำลายร่างกายให้มันแย่ลงเนี่ยไอเนี้ยเราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยมัน work แล้วหรอวะก็เริ่มมาดูเรื่องของสุขภาพตัวเองว่าปีนี้สุขภาพไม่ดีเลยจริงๆคือผมปวดหัวบ่อยมากบางทีหายใจไม่ออกการนอนมีปัญหาคือปัญหาโรคปัญหาอะไรเยอะมากพอสุขภาพไม่ดีเนี่ยผลงานมันก็แย่ลงด้วยมันก็มีผลนะเนี่ยจากการไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรแล้วเบื่อเลยแล้วมานั่งคิดอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรเหมือนกันนะขนาด BNK ครับในปีที่แล้วเนี่ยผมไม่คิดว่าผมจะมาตามวงนี้ได้นานขนาดนี้จริงๆด้วยภาพยนตร์ของคุณเต๋อนวพลนะครับเราได้บัตรรับสื่อไปดูไอ้ความที่ไม่มีอะไรเลยและความน่าเบื่อตอนนั้นแล้วไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้นเนี่ยก็เลยเข้าไปดูเรื่องนี้แล้วทำให้ ค้นพบว่าเฮ้ยวงนี้แม่งมีชีวิตว่ะมันก็เด็กคนหนึ่งที่แบบทำตามความฝันเหมือนที่ทุกคนทำตามความฝันอะเพียงแค่ในรูปแบบของ media ทำให้ทุกคนจับต้องได้เห็นได้เป็นสาวข้างบ้านที่สามารถจับต้องได้ในงานจับมือนู่นนี่นั่นในความไม่มีอะไรทำให้ผมพบ BNK มันเลยทำให้มีอะไรแปลกไหมยอมรับว่าช่วงชีวิตผมเนี่ยมีความเครียดเยอะมากเกิดขึ้นเยอะมากเรื่องที่แก้ได้แล้วก็แก้ไม่ได้ยอมรับว่าเคยจะมีครับคิดอยู่แวบหนึ่งเคยคิดอยากฆ่าตัวตายเหมือนกันเพราะมันเครียดมากแต่ว่าเป็นแค่แวบหนึ่งแล้วมันเป็นความคิดที่ค่อนข้างโง่มากเราเกิดมาทั้งทีแม่งมันควรจะต้องแบบเรียนรู้ที่จะสุขแล้วก็จะทุกข์มันวนอยู่เงี้ยสุขทุกข์สุขทุกข์คือเรียนรู้ที่จะสุขเรียนรู้ที่จะทุกข์เรียนรู้ที่จะทุกข์ด้วยไปแนวเดียวกันคนเรามันจะสุขแบบสุขทีเดียวเลยมันก็ไม่ได้มันต้องมีทุกข์บ้างแต่ที่ผมเริ่มคิดไอ้ฆ่าตัวตายเป็นความคิดที่โง่มากแค่เสี้ยววินาทีแล้วจากนั้นผมก็ไม่อยากจะฟุ้งซ่านก็เลยหาอะไรทำอย่างอื่นทำนู่นทำงานใครทำอะไรรับหมด production creative อะไรถ่ายคลิปตัดคลิปทำหมดเลยจนรู้สึกว่าเอ้ย บางทีแค่การตัดคลิปของเราอ่ะมันก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะผมคิดว่า skill ของผมจากที่เคยอยู่ในแบร์ฮักในการตัดต่อเนี่ยมันสามารถช่วยให้เด็กรุ่นใหม่สามารถ ทำ content creator อะไรหลายๆอย่างได้ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ผมก็เลยเปิดสอนตัดต่อชื่อเพจ Fatkatte นะครับมีทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็สอนตัดต่อผมว่าจุดนี้ผมสามารถช่วยเด็กหลายๆคนที่อยากจะฝันว่าเอ้ยอยากเป็น YouTuber creator อยากตัดต่อเป็นเนี่ยในการทำงานด้านนี้ได้มันก็เป็น part หนึ่งชีวิตที่ว่าผมสามารถช่วยเหลือสังคมหรือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ยังไงได้บ้างทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เก่งแบบไม่ได้ร้องเพลงเพราะไม่ได้พูดเก่งไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเก่งขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องมีแก่นอันนึง ที่รู้สึกว่า เอ้ยเราไอเนี้ย เราเกิดมาแม่งเพื่อมันแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบก็ตามแต่ว่าถ้ามันช่วยโลกได้ช่วยทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นชีวิตคนนั้นก็จะมีความสุขเขาจะมาขอบคุณเราว่าทำให้เขามีความสุขแล้วก็จะมีความสุขตามมันก็ต้องส่งต่อความสุขไปเรื่อยๆจากคนที่เป็น depression เป็นโรคนู่นนี่นั่นเครียดกลับมาทำสิ่งนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยในความแม่งไม่มีอะไรอ่ะแม่งมันมีอยู่จริงๆว่ะลองดูครับถ้าวันใดวันหนึ่งของท่านผู้ชมถ้ามันน่าเบื่อแบบ ไม่รู้จะไปไหนร้อนขี้เกียจอะไรลองก้าวถอยหลังอีก step หนึ่งนะครับแล้วลองมองดูว่าเอ้ยในโหมดความคิดเนี้ยความเบื่อเนี้ยมันเกิดจากอะไรเป็นสิ่งที่เรารักจริงๆหรือเปล่าเป็นสิ่งที่เราต้องการทำจริงๆหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนเลยคือชีวิตพวกกูมันไม่ได้ยาวแบบ100 ปีขนาดนั้นอะทีนี้อายุสั้นด้วยซ้ำเผลอๆ60อาจจะตายแล้วก็ได้ผมว่าการที่จะรออะไรที่มันโอกาสอะไรพวกเนี้ยมัน ไม่ใช่อะความไม่มีอะไรก็ยังมีอะไรอยู่นั่นแหละครับผมคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับไม่รู้ผมพูดอะไรไปเยอะแยะนะด้วยความที่ไม่มีไอเดียมันก็เลยเป็นไอเดียในการทำคลิปที่ชื่อว่าแม่งไม่มีไอเดียอะไรเลย ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็เราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง BestBlox นะครับเราลงคลิปทุกอาทิตย์เรายังมีพอดแคสต์ด้วยนะครับกดแจ้งเตือนด้วยถ้ามันไม่แจ้งเตือนอ่ะคือ กดแจ้งเตือนด้วยนะขอร้องแหละนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แต่สุดท้ายยังไงยังไงฉันก็รักเธอ ต่อให้ใครจะมองว่าเธอไม่เอาไหน ฉันไม่แคร์อยากให้รู้ไว้